ดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้น Family วันนี้นะคะข้าวปุ้นข้าวปั้นนะคะ มาทานข้าวนอกบ้านนะคะกับ Family นะคะ ที่นี่ร้านขวัญอุดรค่ะ
ตับแตก
บรรยากาศดีมาก ลุงจุ้ยเคยมากี่ครั้งแล้วคะที่นี่
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยอาสนเคยมาไหมคะ ไม่เคยค่ะ เกือบจะมาแล้วแต่ว่ายังไงคะ
ไม่มีโต๊ะ ไม่มีโต๊ะโต๊ะเต็ม
บอกไว้เลยว่าถ้ามาที่นี่ต้องยังไงคะ
ต้องจองค่ะจองล่วงหน้านะ
ต้องจองก่อนนะคะ
กินเลยค่ะ
แม่เหมียวเคยมาหรือยังคะ
เคย เคยมาแต่ยังไม่เคยมานั่งกินค่ะ มากับป้าปุ้ยค่ะ
ใช่ไหมคะ เอ๊ะ อ๋อป้าปุ้ยพามาตอนนั้น
ตามมาซื้ออะไรนะ มาดูมาดูก่อน
ซื้อปอเปี๊ยะ
อ๋อ ใช่ป้าปุ้ยพามาแวะซื้อปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะทอด อ่าเดี๋ยวแม่เอาให้
สดอันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์นะคะ เป็นไฮไลท์ของของร้านที่นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะมากา twin chicken baby
ปุ้นค่ะปุ้นดูดูลิซ่า ปุ้นดูลิซ่า
ค่ะ ฮัลโหล วันนี้เรามา ฉลองวันเกิดครบสองขวบล่วงหน้านะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้ลุงจุ้ยกับป้าปุ้ยไม่อยู
อ้าวป้าปุ้ยด้วยเหรอ
ป้าปุ้ยเป็น
ป้าปุ้ยด้วยสิ
ป้าปุ้ยติดต่อ ป้าปุ้ยไม่ติดต่อ ป้าปุ้ยเลย ป้าปุ้ยติดต่อคะ
ป้าปุ้ยเป็นศิษย์เก่า
ไม่ใช่ต้องบอกว่า ป้าปุ้ยเป็นไอเลขาศิษย์เก่า
ป้าปุ้ยเป็น เป็นเลขาศิษย์เก่านะคะ ไม่ได้นะ เดี๋ยววันศิษย์ศิษย์เก่ารอบนี้นี่เขาได้ขึ้นป้ายนะ ไม่ธรรมดานะ
สวนเพื่อนเขาปั้นไม่ใช่
เขาได้ขึ้นป้ายนะคะ ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มมีดนตรีด้วยนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน
ตั้งก็บอกว่าแม่จอนหรือแม่
เดี๋ยวขอป้าปุ้ยทานข้าวอะไรนะคะ
เปล่า เอาปั้นเอา
เดี๋ยวขอป้าปุ้ยทานข้าวก่อนนะนะ เอฟ ซี ขอบคุณข้าวปั้นทุกคนนะ
บายบาย
ไม่วิดีโอ
ดูปั้นบายบายด้วยนะ
บ๊ายบาย
โอ้ยยังไม่บ๊ายบายค่ะ คลิปยังไม่จบเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะ หัวข้าวปุ้นชอบไหมคะ
ชอบ
ชอบ
กินปู
เออ
ข้าวปุ้นไม่ชอบข้าวปั้นก็ชอบค่ะ
หนูก็เลยว่าสิใส่ตักก่อนน้ำเจ้าหน่อย อันนี้ก็เข้มนี้ เดทู เออ
บอทันจอย
มีล่วงหน้าด้วย มีร้องเพลงล่วงหน้าด้วย
เอาขึ้นหน้าจบแต่ปัน
เพลงนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นซ้อมมาเป็นอย่างดีค่ะ โอ้ โอ้
คุณเอาน้ำกินเองได้ด้วย
เก่งเก่ง
เดี๋ยวยังไม่จบเลยยังไม่ happy birthday เลย
ปั้นไม่ร้องเหรอ ปั้นไม่ร้องเหรอ
Happy
กัดตบมือ
Happy Happy birthday อ้าว
ยัง ยัง Happy birthday to
Happy birthday ยังยัง you
you
Yay.
ตบมือครับเก็บยูเฮง
ปุ้นกินอย่างเดียวเลย
เป็นย่างขนาดเลย
Birthday to you. Happy birthday ปั้นปั้นทั้งนี้ค่ะปั้น Birthday, happy birthday, yeah to you.
กันนะ เอาไปมา
Wow.
ร้องอ่ะ
<laughs>
Happy
งงง
เป่า
อ่ะร้องก่อนก็เมื่อ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
เออเอาใหม่ เอาใหม่นะ เดี๋ยวร้องกัน
Happy birthday to Happy birthday to
เอาปูนเบา
Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you.
birthday to โอเค
เอา
เป็นเด็กดีนะคะ
เย
เป็นเด็กดีค่ะ
้
วัน
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะเด้อ
อ่ะเป่า
ขอบคุณค่
อ่า
เป่า
ะ
เป่าเลยเป่า
เลย
เป่าหนึ่งสองสาม
เลย
one two three
one two เอาใกล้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 เอาว่าโอ้ย
เอา
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ น้องน้องครับ น้องเขาพี่ขอไฟแช็กอีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเป่าเป่าให้มันคุ้มเลยค่ะ
เออไปแช็คกับพ่อไง
อ้าวพ่อมีไฟแช็กไหม
อ่ะขอโทษนะ
เดี๋ยวเอาใหม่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 
ไง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หญิง
อันนี้อะไรคะ
ทีมเสีย
ไม่ไม่เค้กอะไรก็ไม่รู้ เค้กไอ้ไม่รู้เขาเรียกเค้กอะไร
อ้าวอ่ะขอโทษนะที่อาเป่านะ
ว้า อ่ะอ่ะอ่ะเป่าใหม่เป่าใหม่ Happy birthday to เอาข้าวปุ้นเป่า
เป่าเป่าเป่าเลยค่ะ
เป่า ข้าวปั้นเป่า
เป่าเร็ว
one two three
ดูสิเป่าเลยเป่าด้วยกันไปด้วย one
เป่าเป่า
two three เป่า
อ่ะแม่เป่าให้นะ
อ่ะอ่ะเป่านะ
อ้าวหนึ่งสองสามอ่ะเป่าพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ว้า
เย้
เอาใหม่ว้าวใหม่ว้าวว้า
ว้าว
วก็รอบรอบแรกเนาะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็มาฉลองวันเกิดล่วงหน้าหนึ่งวันขอบคุณข้าวปั้นเกิดวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ
ขอบคุณค่ะยัง
ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บายบายพูดบายบายก่อน
ย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บายบาย
ทางนี้ด้วย ทางนี้ด้วย ดูทางนี้ด้วย
ขอบคุณชอบ
ปุ้นปุ้นดูอย่างนี้ด้วย ทางนี้ด้วย บ๊ายบาย คุณชอบ
คุณสนใจเจ๊เค้ก
คุณชอบ เอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลย